องค์กรเนี้ยเขาก็จะ train คนเพื่อที่จะส่งคนไปที่ดาวอังคารแล้วก็ดวงจันทร์ ตอนนี้นะคะมีข่าวดีสำหรับประเทศไทยคนไทยค่ะ นี่ค่ะ ข่าวนี้นะคะก็คือว่าตอนนี้ประเทศไทยได้ทำสนธิสัญญาอวกาศ Artemis Accords เป็นประเทศที่ ห้าสิบเอ็ด นี่ตัวเลขดีมากเลยนะ มีเลขห้ากับเลขหนึ่ง ถ้าใครได้ฟังโค้ชสัมภาษณ์คุยครั้งที่สองกับคุณบ๊วยนะคะ เราพูดถึงตัวเลขหนึ่งแล้วก็เลขห้าด้วยเนาะ ดีมากเลยอะ ประเทศไทยเข้าร่วม Artemis Accords ซึ่งโค้ชรู้จักเรื่องนี้มาจากงาน จี ซิก จากดอกเตอร์ไมเคิลซาลานะคะ แล้วประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่เข้าร่วมสองที่ก็คือของ Artemis Accords แล้วก็ของที่ประเทศจีน เป็นประเทศแรกที่เข้าร่วมทั้งสองทางเลย ในภาพนี้นะคะ เขายังไม่อัปเดต ยังไม่ได้เอาธงชาติไทยมาใส่ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่า เฮ้ย ทำไมไม่เห็นมีธงชาติไทยเลย เขายังใส่ไม่ทัน เพราะว่าเพิ่งรับไปเมื่อวันที่ วันที่ สิบหก เมื่อเดือนธันวา ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เอง คุณเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะคะ คือองค์กรเนี่ยเป็นองค์กรที่เขาไปนอกโลกกัน ถ้าคุณถามว่าประเทศไทยไม่รู้เรื่องนี้ รัฐบาลไม่รู้ รู้สิ ไม่งั้นเขาจะเป็นสมาชิกได้ยังไงอะ ทำไมไม่ออกข่าว ก็นั่นน่ะสิ ตั้งคำถาม ทำไมไม่ออกข่าว เขาเอาไว้ทำอะไรองค์กรนี้ เขาเอาไว้เทรนนักบินเพื่อที่จะให้ขับ ยู เอฟ โอ เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีลูกมีหลานที่กำลังในวัยแบบนี้นะ คือตอนนี้นะคะ เขากำลังจะเทรน ไม่ใช่แค่ขับเครื่องบินเป็นแล้ว ต้องขับยานอวกาศเป็นด้วย โปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือองค์กรเนี้ยเขาก็จะเทรนคนเพื่อที่จะส่งคนไปที่ดาวอังคาร แล้วก็ดวงจันทร์ เข้าไปสำรวจนอกโลก ใช้ยานอวกาศให้เป็น แล้วก็เป็นองค์กรที่นำสันติสุขมาสู่โลก เพราะฉะนั้นองค์กรนี้เป็นองค์กรของฝ่ายแสงนะ แล้วประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ ห้าสิบเอ็ด เข้าร่วมแล้ว เป็นที่น่ายินดี แสดงว่า Earth Alliance ฝ่ายแสงต้องมีอยู่ที่ไทยแน่นอน จริงไหมนี่ข่าวดี พวกคุณคอมเมนต์กันมาหน่อย ใครทราบเรื่องนี้กันแล้วบ้าง อันนี้โค้ชก็ขอประกาศไว้ไม่เกี่ยวกับการทำนายนะคะ แต่ว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยอย่างมากและเพิ่งเกิดขึ้น